งานกฐินวัดบ้านเกาะคุณโยม รูปแบบการจัดงาน เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดู ความพร้อมนะ ของงานกฐินที่จะมีขึ้นในวันที่ 27 ตุลาคมนี้คุณโยม นี่คือการเตรียมงาน ขออนุโมทนาบุญกับร้าน ป้ายดูดีนะบริหารงานโดยคุณโยมท็อปนะได้มา จัดเตรียมสถานที่จัดเตรียมบอร์ดนะ จัดเหมือนจัดนิทรรศการงานกฐินเลยคุณโยมนี่คือ กลุ่มแรงงานนะกลุ่มแรงงานจากร้านป้ายดูดีนะกลุ่มแรงงานจากร้านป้ายดูดีมาช่วยกันเนี่ยโยมจะบอกรายละเอียดนะบอกรายละเอียดของกฐินอานิสงส์ของกฐินและก็ธงแต่ละธงไม่ว่าจะเป็นธงเต่าธงตะขาบนะธงนางมัจฉาหรือธงจระเข้ก็จะมีรายละเอียดบอก กล่าวให้ญาติโยมได้ เห็นว่าความหมายของธงเต่าเป็นยังไงนะความหมายของธงเต่าเป็นยังไงนี่นะโยมนะ อันนี้ความหมายของธงตะขาบมีความเป็นมายังไงนะสื่อถึงอะไรก็จะมีรายละเอียดบอกโยม นะงานกฐินของวัดบ้านเกาะก็ได้รับ ความอนุเคราะห์ได้รับแรงศรัทธาจากร้านป้ายดูดี นี่คือพนักงานนะ พนักงานและก็ลูกหลาน ของคุณโยมท็อป อันนี้คนนี้จะสมบูรณ์ที่สุดคุณโยม <laughs> คนนี้จะสมบูรณ์ที่สุดเขาเลี้ยงดีโยมเขาเลี้ยงดี โยมท็อปเลี้ยงดี <laughs> ลูกหลานอันนี้ล้วนแต่เป็นลูกหลานของท่านทั้งนั้นล้วนแต่เป็นลูกหลานนะโยมนะล้วนเนี่ย นะ อันนี้ก็จะเป็นธงมัจฉาคุณโยมธงมัจฉาธงตะขาบ เนี่ย ธงมัจฉาธงนางมัจฉาแล้วก็ความหมาย ที่มานะโยมนะความหมายแล้วก็ที่มาอันนี้คือธงจระเข้ ธงจระเข้ก็จะมีความหมายมีที่มา ต่างๆนี่มีความเป็นมาต่างๆ จัดงานกฐินเหมือนการจัดนิทรรศการเลยโยม <laughs> จะให้ความรู้ด้วยให้ความรู้ให้ญาติโยมได้อ่านด้วยว่าความหมายแต่ละอย่างละอย่างที่ทำมาเนี่ยแต่ละธงมีความหมายยังไงอันนี้ผู้บริหารนะเนี่ยผู้บริหารร้านป้ายดูดี <laughs> สาธุอันนี้คือ แม่งานแม่ทีมใหญ่ <laughs> เนี่ยเขาเรียกว่าสอนี่สอใหญ่นู่นดูป๋าอยู่ไหนนู่นป๋านั่งอยู่นู่น <laughs> ป๋าใหญ่ป๋าใหญ่ป๋าใหญ่ร้านป้ายดูดี เสียท็อปของเรานั่งอยู่นู่น มาจัดบูธ จัดสถานที่ให้และออกแบบงานกฐินออกแบบการจัดงานกฐินแล้วว่า ต้องการร้านป้ายต้องการอิงเจ็ตคุณภาพและก็การจัดรูปแบบงานว่าเป็นยังไงปรึกษาได้เสียท็อปร้านป้ายดูดี อยู่ที่บ้านเกาะโยมอยู่ที่บ้านเกาะนะโยมนะอยู่ที่บ้านเกาะก็มาติดต่อสอบถามได้เนี่ยนิทรรศการต่างๆนะ การจัดรูปแบบนะ ความเป็นมาของกฐินเป็นยังไง เนี่ยมาดูได้เลยโยมนะความเป็นมาของกฐินตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วโยมนะภิกษุชาวเมืองปา ทยรัตน์นะปาทยรัตน์นะ เนี่ยมาที่ว่าจะเดินทางมาหาพระพุทธเจ้านะ30 รูป เนี่ยตรงนี้โยมนี่ความเป็นมานะโยมนะ แล้วก็จะมีนิทรรศการต่างๆบอกกล่าวถึงเหตุผลเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดงานกฐินขึ้นมานะโยม นี่นะ
จังได้มากลายเป็น
อานิสงส์ของกฐิน อันนี้อานิสงส์ของกฐินนะโยมนะ
แต่น้อใจคน แล้วคำว่า กัน เมื่อนั้น มันเหียทิ่มสาย